สุดช็อกหนุ่มไปรับของเองหลังเจอพัสดุตกค้าง สุดท้ายเจอแต่ของเน่าเต็มคลัง ในท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้แน่นอนว่าส่งผลกระทบในหลาย ๆ พื้นที่ ซึ่งการขายของออนไลน์นั้น ก็เป็นอีกตัวเลือกที่ดีที่สุดในช่วงนี้ แต่ทว่าปัจจุบันไม่ใช่เช่นนั้น เพราะด้วยวิกฤตที่ทางขนส่งเองก็ต้องพบเจอเช่นเดียวกัน คือการส่งพัสดุไม่ทันทำให้เกิดการล่าช้า และพัสดุตกค้างกันเป็นจำนวนมาก ต่อมาได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าว ที่ตนนั้นได้สั่งของออนไลน์เอาไว้ และโดนค้างจ่าย สาม วันเลยตัดสินใจเข้าไปรับพัสดุด้วยตนเอง แต่ทว่าพอไปถึงนั้นกลับต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะของส่วนมากนั้นมีกลิ่นเหม็นโชยออกมาจากผลไม้ที่เน่าเสีย และสินค้าทับกันอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งน้อยคนนักที่เข้าไปรับพัสดุเองแล้วจะต้องเจอพัสดุของตน และยังได้บอกอีกด้วยว่าหากใครเจอของตนเองนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีไม่น้อยเลยทีเดียว